โอเคนะครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีน้องๆเด็กไทยผู้น่ารักทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้มาอยู่กับพี่เช่นเคยนะครับช่อง brees channel นั่นเองนะครับก็วันนี้เนี่ยนะครับพี่ก็จะมาสอนรับของฟรีนะครับผมพวกไอเทม Limited U นั่นเองนะครับที่หลุดออกมากำลังเป็นกระแสณตอนนี้เลยนะครับหลายคนก็ยังไม่รู้ข้อมูลนะครับเวลาที่แน่ชัดชัดเจนนะครับว่าเราต้องรับยังไงนะครับกดลิงก์ไหนนั่นเองนะครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะมาสอนรับแล้วก็บอกเวลาที่จะได้รับนั่นเองนะครับน้องๆจะได้ทันเนาะนะครับสำหรับพวกไอเทม Limited U นั่นเองนะครับที่เขานำมาแจกเรื่อยๆนะครับไม่ว่าจะเป็นมงกุฎหรือว่าจะเป็นหมวกเป็นแว่นตานะครับหลายคนก็ได้ไปแล้วใครที่ได้อะไรบ้างเนี่ยอย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันหน่อยละกันนะครับทีนี้มาเดี๋ยวพี่พาเข้าไปดูเลยละกันนะครับที่หลุดออกมาก็จะเป็นสเก็ตบอร์ดตัวนี้ นะครับที่จะ เปิดให้กดรับฟรีๆนะครับทั่วโลกนะครับไม่รู้ว่ากี่ชิ้นนะครับแต่ว่าจะเปิดช่วงประมาณ 5 ทุ่มครึ่งประมาณนี้นะครับก็มันเป็นเวลาต่างประเทศนะครับอันนี้พี่มาแบบยังไงดูจากช่องนี้นะครับ YouTube ช่องนี้เขา stream อยู่นะครับเห็นไหม Limited U นะครับเป็นสเก็ตบอร์ดตัวนี้นะครับนับเวลาถอยหลังอีก10ชั่วโมงนะครับถ้านับจากเวลาตอนที่พี่อัดคลิปตอนนี้ก็ประมาณ 5 ทุ่มครึ่งประมาณนี้นะครับก็จะเป็นสเก็ตบอร์ดตัวนี้เลยนะครับอันนี้เป็น ที่เราเหยียบนะครับข้างล่างข้างหลังข้างล่างเนี่ยก็จะเป็นอันนี้นะครับตรงล้อก็จะเป็นแบบรูปตรงนี้เลยนะครับสวยเลยนะครับเดี๋ยวพี่ขยายเป็นรูปใหญ่ให้ดูเนาะนะครับนี่ก็จะเป็นประมาณนี้โอเคนี่เลยนะครับสำหรับของฟรีนะครับเป็น ของ Limited นะครับ Limited U นั่นเองนะครับนี่ตามนี้นะครับใครที่อยากได้นะครับเดี๋ยวพี่จะแปะลิงก์นะครับลิงก์ตรงนี้เนี่ยนะครับลิงก์สเก็ตบอร์ดตัวนี้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับใครอยากได้กดติดตามกดกระดิ่งไว้เลยนะครับเพื่อจะทันข่าวสารไอเทมชิ้นอื่นๆด้วยนั่นเองนะครับเดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับเห็นน้องๆขอมาหลายคนนะครับสำหรับไอเทม Limited U นั่นเองนะครับที่หลุดออกมาเนาะเมื่อคืนเนี่ยพี่ก็กดไม่ทันนะครับเมื่อคืนหรือตอนไหนวะนะครับที่มันเป็น ผ้าคาดหัวนะครับผมเนาะที่พันหัวนะครับสีดำๆเมื่อวานนะครับพี่กด buy แล้วไม่ทันเลยนะครับเพราะว่าคนมันแย่งกันทั่วโลกนะครับแต่ว่าช่องนึงเนี่ยเขาบอกว่าเดี๋ยวพี่เปิดให้ดูนะ เขาบอกว่าอะไรวะเดี๋ยวพี่ดูก่อนเดี๋ยวพี่ค้นหาก่อนนะช่องนี้ช่องทวิตช่องนี้ นะครับหลายคนบอกว่ามีบอทกดให้นะครับแต่ช่องนี้เนี่ยเขาออกมายืนยันนะครับเดี๋ยวพี่ค้นหาก่อนนะช่องไหนเอ่ยช่องนี้นะครับนี่ นะครับเขาโพสต์ไว้นะครับตรงไหนเอ่ยเฮ้ยมีไอเทมใหม่ด้วยนี่ เฮ้ยผมดำโพสต์เมื่อ3ชั่วโมงที่แล้ว เฮ้ยเดี๋ยวค่อยมาดูเดี๋ยวค่อยมาดูนี่เขาโพสต์ไว้ตรงไหนเอ่ยตรงนี้นี่ เขาบอกว่ารายชื่อทั้งหมดเป็น User ที่มียังไงอ่ะผู้ใช้ ยืนยันตัวตนที่แท้จริงนะครับมากดรับตรงนี้นะครับไม่ใช่บอทแน่นอนนะครับตามรูปที่เขาโพสต์ไว้ตามนี้เลยนะครับเดี๋ยวพี่ขออัปเดตตรงนี้ก่อนเพิ่งเข้ามาดูเลยนะครับโอ้โหนี่ นี่ของฟรีน่าจะมาแล้วเดี๋ยวพี่ขอกดดูก่อนนะครับน่าจะโพสต์ในกลุ่มแน่เลยนะเพราะว่าเขามีกลุ่มด้วยนะครับตอนนี้พี่กดเข้าไปแล้วสมาชิกเนี่ยมีอยู่ 76,000 คนเลยนะครับโอ้โหน่าจะมา1 ทุ่มนะเนี่ยเห็นปะน่าจะมา1 ทุ่มประมาณนี้ไอเทมฟรีใหม่จะออกในวันที่11นะครับเวลา1 ทุ่มในเวลาบราซิลเวลาไทยไม่รู้ตอนไหนนะครับไอเทมนี้ ฟรีนะครับจะออกในวันที่11เดือนนี้นะครับผมเวลา1 ทุ่มตามเวลาบราซิลเฮ้ยเวลาไทยไม่รู้ตอนไหนนะครับแต่ว่าน่าจะเป็นอันนี้แหละนะครับนี่ นี่เป็นไง ทรงผมสีดำครับก่อนหน้านี้เขาแจกสีขาวนะใช่หรือเปล่าถ้าพี่จำไม่ผิด เฮ้ยแจก3อย่างเลยเหรอนี่ก่อนหน้านี้เขาแจกสีขาวนะครับนี่เห็นปะนะครับพี่ก็กดไม่ทัน Limited U ด้วยนะครับอันนี้เป็นสีดำนะครับก็ต้องรอดูนะครับก็ต้องรอดูว่า เขาจะลงลิงก์ในกลุ่มหรือเปล่านะครับเดี๋ยวพี่จะให้ลิงก์กลุ่มไปด้วยแล้วกันนะครับสำหรับกลุ่มนี้เนาะนะครับ ใครอยากเข้ากลุ่มเนี่ยเข้าฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะครับแล้วก็ สำหรับคืนนี้นะครับรอกันได้เลยนะครับสำหรับสเก็ตบอร์ดฟรีๆนะครับสำหรับสเก็ตบอร์ดตัวนี้เนี่ยก็คือจะพาดข้างหลังนะไม่ใช่ขี่นะ อย่าเข้าใจผิดนะครับเดี๋ยวพี่จะเปิดให้ดูนะวิธีการได้รับถ้าเราได้รับแล้วเนี่ยมันจะอยู่แบบนี้เห็นนะจะอยู่ข้างหลังแบบนี้เท่ๆเลยโอ้โหเท่จัดนะครับบอกเลยว่าเท่จัดๆนะครับใครอยากได้กดติดตามกดกระดิ่งช่องพี่ไว้ได้เลยนะครับของ Limited U แบบนี้ดีๆแบบนี้เดี๋ยวพี่จะมาอัปเดตให้เรื่อยๆแล้วกันนะครับก็เอาไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอลาตัวไปก่อนนะครับกล่าวคำว่าสวัสดีครับ